น้องนาตาชาแต่งชุดสวย รับตรุษจีน อาหมวยนั่งตาแป๋วอย่างกับตุ๊กตา เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แฟนคลับชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับครอบครัวของดาราสาวนาตาลี และสามีฟุกเกิกพล ที่ได้กลายมาเป็นคุณพ่อคุณแม่ และก็หลงรักลูกสาวคนแรกอย่างน้องนาตาชาเป็นอย่างมาก และตอนนี้ทายาทตัวน้อยก็อายุได้ 9 เดือนกว่าแล้ว แถมยังฉายแววความน่ารักขึ้นเรื่อยๆ และล่าสุดก็จะถึงวันตรุษจีนแล้ว คุณแม่ก็เลยไม่พลาด จับน้องนาตาชาแต่งตัวสวยให้เข้ากับเทศกาล โดยได้ออกมาเผยความน่ารักลงในไอจีพร้อมระบุข้อความว่าหมวยน้อยพร้อมมากสำหรับตรุษจีนปีแรกในชีวิตค่ะ #ก็หมวยนี่คะ